สุดๆไม่คิดไม่ฝันมาชีวิตนี้จะได้ไปขึ้นนเวทีใหญ่หนูไม่เคยคิดไม่เคยฝันหนูแบบงงอึง้งแล้วก็ทึ่งเสียวสุดๆเ <c oughs> พราะว่าหนูเป็นคนสุดท้ายที่เข้ารอบตอนออดิชั่นรอบแรกคือเป็นคนสุดท้ายไม่ว่าลงลงคนสุดท้ายไม่ว่าลงอีกข้ามอีกวันนึงจนเพจนางงามหลายๆเพจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูเข้ารอบ แต่ว่าทั้งคืนคืนนั้นหนูโลนเยี่ยวเหนียวหนูไม่ได้เยี่ยวเลยทั้งคืนเพราะว่าหนูตื่นมาแต่เช้ามาเยี่ยวที่หลังค่ะสำหรับฟ้านะคะก็ตอนแรกเข้าท็อปหกเนาะแล้วแบบพี่นวัดแล้วก็ทีมระเบียบให้โอกาสอีกคนนึงก็คือจังหวัดยะลาร้องไห้ตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนแบบชอบอะไรแบบนี้ก็เลยได้เข้าเป็นท็อปเจ็ดคนสุดท้ายค่ะ อขอบคุณค่ะก็ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการมาประกวดเวที m ม s สแกรนไทยแลนด์ปีนี้นะคะอีกหนึ่งที่ที่จิมอยากได้ตั๋วเข้ามามากๆก็คือการยืนอยู่บนเวทีของระเบียบวัฒนินนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ลุ้นมากแล้วก็คนลุกมากนะคะบอกกับยายกับตาที่บ้านว่าแบบเราจํามือเนียงละเดอ้อ<ล>แบบ รอรอดูหลานคนนี้หน่อยนะส่งส่งใจมาเชียร์หลานแนียเดชาจังสีนะแล้วก็เฮ็ดได้แล้วก็ดีใจหลายค่ะแล้วก็แบบว่าแอบ,บร้องให้นิดนึงก็หวังว่าจะ,ะจดจําน้องจิมมี่มิสแกรนกบีคนนี้นะคะแล้วก็ส่งกําลังใจมาให้หนูด้วยนะคะหนูสัญญาว่าหนูจะทําทุกๆวินาทีบนเวทีนี้ด้วยความรักและความสนุกนะคะขอบคุณมากๆค่ะติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคณะเองตกใจมากค่ะเพราะว่าเป็นคนที่อยู่บนเวทีแล้วถูกประกาศเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะแบบตอนแรกเป็น5แล้วก็มาเป็น6เพราะว่าแบบเป็นคนสุดท้ายก็แบบตอนแรกคิดว่าจะให้พี่ฟ้าเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยเป็นเราจริงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากๆค่ะขอบคุณสาหรับโอกาสนี้นะคะขอบคุณทางกรรมการนะคะแล้วก็รวมถึงคาติชมทุกอย่างเลยนะคะจะนํากลับไปพัฒนาค่ะแล้วก็วันนี้ทําได้แล้วนะคะคณะมิสแกรนสุรินไม่ได้มีดีแค่ความสวยนะคะ เพราะว่าเวทีนี้จะแบบโชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่นะคะให้ทุกคนดูว่าคณะพร้อมใช้ค่ะค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้ขึ้นมายืนบนเวทีมิสแกน X รเะเบียบวัฒสินนะคะก็จะทําทุกวันนะคะให้เต็มที่แล้วก็ฝึกซ้อมนะคะทุกอย่างให้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมเป็นกําลังใจให้สแตมด้วยนะคะมิสแกนลบบุรี ดนามิสแกรนซิสเกตค่ะตอนรกการรู้สึกกดดันนิดนึงค่ะอย่างที่บอกก็คือปีที่แล้วเนาะคุณแป้งโกเขาทาไม่ดีมากนะคะก็แอบรู้สึกกดดันแต่ว่าวันนี้ก็ได้ปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่แล้วก็โล่งแล้วค่ะก็รู้สึกภูมิใจในตัวตจ้ของที่เขามาในรอบสุดท้ายได้ค่ะจะได้กระฝากแม่ๆมทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจให้สาวน้อยนามตลคนณิสเกตค้ณนีน้ำเนื้อค่ะขอบคุณค่ะใค่ะก็ ก็ดีใจค่ะดีใจเลยแล้วก็หลังจากนี้สิ่งที่ต้องทำก็หลังจากนี้ค่ะหนูไลฟ์สดก็อยากให้ร้องเพลงเยอะนะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้กลับนะเสียงก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราก็อยากจะทําให้เวทีหมอลําที่เราอยู่มาตั้งแต่เด็กๆที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กๆนะคะได้เป็นที่รู้จักให้แบบโด่งดังไปทั่วโลกนะคะอยากจะพาเพื่อนพี่เวทีหมอลาเนี่ยพี่ๆวงการหมอลาเนี่ยคะ่ะให้มีงานเยอะๆเพราะเรารู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังหมอลํา ค่อนข้างจะลาบากนะคะก่อนหน้านี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งตัวแทนที่พาวงการหมอลํานะคะให้แบบว่าดีขึ้นค่ะขอตัวแทนก็ได้ใครอยากรู้ว่าเสน่ห์ของหมอลำมันอยู่ตรงไหนใครพอจะบอกได้ไหมพี่เดียร์น่ารูกันเลยค่ะหมอลำเนาะค่ะมันกระซิมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของโซนโตอยู่หลักก็คือการล่มเมืกะซิมีลัมเรืองตอกอรัำโศกรัมเสาหรือว่าลัเพลินลัมท่อน้องขอนแก่นนั่นเค่ะก็จะมีหลายรูปแบบออกไปอยากให้ทุกคนเนี่ย เข้ามาฟังแลาสิลงหักหมอลำคือพวกเขานี่ระคาแมนค่ะแมนค่ะก็จะมาขอตัวแทนช่วยฝากให้ติดตามเราทั้งเจ็ดคนในงานเวทีนี้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสําหรับวันที่25ที่จะถึงนี้นะคะพวกเราก็จะได้ร่วมการแสดงบนเวทีของหมอรำนะคะเอกรเบียบวัฒศิ์นะคะก็ดีใจมากๆค่ะทุกคนติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆแล้ววันนั้นนะคะฝากพลังมาทุกคนเอฟบัตเข้ามาชมพวกหนูด้วย ฝากกันไปด้วยนะคะพวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะเจอกันนะคะ่นนะ,คะ